เอามาขึ้นมา
วันนี้เราจะลอยเรือตกปลาโดยที่ไม่ทิ้งสมอนะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าหมายเราต้องเข้าให้ตรงตำแหน่งที่ปลาอาศัยอยู่ เช่นกองหินหรือปะการังหรือหลุมต่างๆนะครับ
สวัสดีครับ นี่มาตกปลากันนะครับ ตกหน้าดินนะครับ ตกแบบลอยลำนะครับวันนี้
เราจะใช้การลอยตกคล้ายๆกับการจิกกิ้งนะครับ แต่เราเปลี่ยนเป็นใช้เหยื่อสดนะครับ
เกี่ยวเหยื่อนะครับ ใช้เหยื่อปลาหมึก หรือปลาก็ได้นะครับ หย่อนเหยื่อให้ถึงพื้นเลย ถึงพื้นแล้วหมุนขึ้นมาสักหน่อยนึงนะครับ กระแสน้ำไหลนะครับ เราต้องคอยปล่อยสายอยู่เรื่อยๆนะครับ ให้สูงจากพื้นประมาณสักฟุต 2 ฟุตไม่เกินนี้ครับ กระแสน้ำไหลมันจะดันเหยื่อลอยขึ้นมา เราก็ต้องคอยปล่อยสายไปใหม่ครับ เหมือนเช็คระดับน้ำครับ ปล่อยไปถึงพื้นหมุนขึ้นมา ให้เหยื่อสูงอยู่หน้าดินสักฟุต2ฟุตนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาปลาเขากินเขาฉวยเขาตอดหรือดูดเหยื่อเนี่ยเราจะได้รู้สึกแล้วก็ส่งสายเพื่อที่จะวัดได้นะครับ บางทีก็จะเป็นพวกปลาเก๋าปลากุดสลาดบ้างอะไรบ้างพวกนี้ครับ ถ้าเราปล่อยถึงติดพื้นเลยลากพื้นเลยก็มีโอกาสเข้าหินค่อนข้างสูงนะครับไม่ค่อยได้ตัว ผมนี่โดนสอนมวยมาหลายครั้งแล้ว <laughs> เนี่ยเล่นคันใหญ่หน่อย ปลาเริ่มดูด นี่ไม่โตครับปลาไม่โต ไม่รู้เลย จับจังหวะเวลาปลากิน แล้วก็ส่งสายนี่ตัวเล็ก เนี่ยส่งดูรู้เลย ไม่ค่อยขืนเท่าไหร่ เป็นปลาเล็กนี่ก็ใกล้จะเลยหมายแล้วนะ ถ้าเลยหมายก็ หมุนเก็บครับ ขึ้นไปลอยใหม่นะครับ จะตกอย่างนี้ครับสัก 3-4 เที่ยว เช็คดูนะครับว่ามีปลากินไหมอะไรไหมถ้าไม่มีเราก็ย้าย ใช้คันใหญ่หน่อยนะครับ กี้โดนกดขาดไป2 รอบแล้ว กดเข้ารูไปใช้คันเล็กกว่านี้ครับไม่อยู่ เลยต้องเปลี่ยนคันใหญ่หน่อย วัดดวงกับมันหน่อยครับ เผื่อจะฟุกได้ตัวขึ้นมา <laughs> ครับเดี๋ยวขยับก่อนนะครับ ไม่โตครับปลาไม่โตเท่าไหร่ครับ รุ่น จะเป็นพวกปลาเก๋านะครับ อ๋อปลาเก๋าจริงด้วย นี่ครับปลาเก๋า เก๋านะครับ ลำตกนะครับลอยลำตกนะครับ แค่แขนหน่อยครับ แข่งตกปลานี่พลาดท่าไป ดูสิตัวอะไรมาแล้ว บุ้ม สักที นี่ครับปลาเก๋า กุศลานะครับผม โอ้ย ปลาเก๋ากุศลานะครับผม ดูตัวลวดลายเขาซะก่อนนะครับ โดนแข็งนี่เอามันไม่ได้นะครับ โดนไป2 ดอก3 ดอกเข้ารูหมด นี่อันนี้ เห็นนะมีแผลออกมาเลยเนี่ย งัดออกจากรูมาเลยนะครับเนี่ย เห็นรอยไหมนี่ตัวอ้วนๆเลยนะครับผม โอเค ปลดล็อกไปหนึ่ง เอาครับ ไอ้กุดหรือไอ้เก๋าไอ้เก๋านี่เองโอ้โห เก๋านะครับปลาเก๋าปลาเก๋า นี่นะครับ ปลาเก๋านะครับ ตัวสวยๆเลยอ้วนๆ ปลาเก๋านะครับ อ้วนๆเลย นี่แบตหมดนะครับ กำลังงัดเลยถ่ายไปได้แป๊บเดียวเองโอ้โห ปลาเก๋านะครับปลาเก๋าปลาเก๋า โอ้โหดูมันกินเหยื่อซะก่อน นี่ โอ้โหมันล่อหมึกเป็นชิ้นเบลเลอร์เลยครับเนี่ย โอ้ย นี่ดูผมเอาออกมาเนี่ย นี่เดี๋ยวจะหาว่าโม้เนี่ยหมึกดู หมึกศอกนี่นาเนี่ยโอ้โหดูมันกินเข้าไป โอ้ย นี่นะครับ อ้วนอ้วนอ้วนฮ่าฮ่าฮ่า มาดูนะครับปลาอะไร อ้อ ปั๊มมันขึ้นมา นี่มาขอแก้มือหน่อยนะครับ มันแข่งโดนสอนมวยไปเยอะ แข่งตกปลาบางเสร่นะครับ ปลาอะไรเอ่ย อันนี้ลอยลำตกนะครับไม่ได้ทิ้งสมอนะครับ ไม่ยอมครับ มาแล้วครับ ตัวยาวๆ โอ้ยปลาสละนี่เอง โอ้โห ติดท้องมาซะด้วย โอ้โห นึกว่าปลาอะไร ปลาสละนะครับ นี่นะครับปลาสละครับผม นี่ครับตัวสวยๆเกี่ยวท้องมาเลยเนี่ย <laughs> ถึงข้าวถึงคราวโอเค ปลาสละนะครับผม
ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม